สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบอสตู่ธนัญญาศิวิไลจะพาทุกคนมาถอนเงินจากพี่กล้วย พี่กล้วยช่วยจ่ายใช่ไหมคะ วันนี้ก็เอ่อเราจากที่งบ สามร้อย เราก็ลงทุนปลูกกล้วยไว้หนึ่งต้นบอกเลยว่าถอนครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว สองเดือนที่ผ่านมาถอนไป สองหมื่น กว่า วันนี้เราก็จะถอน หนึ่งพันแปดร้อย บาท เพื่อที่จะเอามากินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วก็คือเดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงเนี่ย วันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยค่ะ คือเราจะต้องเดินทางไปที่บริษัท ไปที่บริษัท Global Fintech ศิวิไล Global Fintech ชีวันจำกัด เพื่อที่จะไปพบปะสังสรรค์สำหรับผู้นักธุรกิจที่ เข้าร่วม จอย จอยที่ที่ที่บริษัทกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะรีบไปรีบมาอยู่ที่บ้านทำอะไร วันนี้ก็เปิดร้านขายน้ำอยู่ที่บ้านง่ายๆ ที่ต้องพูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่ามีลูกสาวนอนอยู่ข้างๆ เออ มีลูกสาวนอนอยู่ข้างๆ แต่ก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนคือ อ่า เพื่อเป็นการ แบบ ให้ทุกคนเห็นเลยว่าตู่ถอนถอนเงินมานับครั้งไม่ถ้วนเลย ก็คือต้องขอขอบคุณเลยค่ะ ขอขอบคุณครูเล็กวาสนานุชแทน เป็นนักธุรกิจหญิงทีสตาร์คนที่สามของโลก คนที่สามของประเทศ คนที่สามของโลก เป็นที่ปรึกษาของตู่เอง เป็นที่ปรึกษาของบอสตู่เอง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปง่ายๆสบายๆ จะพาทุกคนไป ดูเข้าไปดูรับชมรับฟังสวนกล้วยว่าทำไมเออสวนกล้วยทำไมมันมีกระเป๋าสองกระเป๋าทำไมมันสามารถถอนเงินจากกระเป๋านี้มากระเป๋านั้น แล้วก็เอากระเป๋านี้ไปช้อปปิ้งยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าดูตากันยังไงเดี๋ยวขอกลับกล้องนะคะที่ราคา นี่อันนี้ค่ะ นี่เลยง่ายๆสบายๆค่ะ นี่ค่ะก็เป็นแอปศิวิไลมอล นี่ค่ะ ก็จะเป็นแอปนี้แล้วก็เข้าไปเลยเห็นไหมคะ ตูก็จะมีตัวเงินอยู่ที่ เนี่ยค่ะ ตูสามารถถอนออกมาได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย สี่สิบแปด บาท แล้วก็ยังคงเหลืออยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด บาท แต่ตรงนี้คือเหลือไว้เพราะอะไร เพราะเราจะต้องเข้าบริษัทค่ะที่ราคา แล้วเราก็จะมีค่าเขาเรียกว่าอะไร เราจะต้องไปแบบเอ่อช้อปปิ้งกินกาแฟเนี่ยค่ะ เราสามารถไปสแกนจ่ายค่ากาแฟ ค่าข้าว everything จริงกระเบียก็คือเรา save ตัวเองแล้วก็คือเก็บไว้ที่เท่านี้ เพราะว่าแต่บอกได้เลยค่ะว่ายิ่งถอนเงินยิ่งเข้า ยิ่งถอนเงินยิ่งเข้า แต่วันนี้จะพามาถอนตรงนี้ อ่าศิวิไล Pocket คือ ซี วี แอล Pocket ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะถอนเข้าบัญชีเราแบบง่ายๆสบายๆ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะที่รัก ถอนออกมาอะไรเนี่ย เออ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทนี้ก็มันทันกินทันใช้ไหมคะเนี่ยค่ะ ทันกินทันใช้ไหมคะ เพราะว่าตู่บอกเลยว่าตู่มีลูกสองคน เดี๋ยวก็ขอ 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 เออ วันนี้จะดีกว่าไหมที่เราปลูกกล้วยไว้หนึ่งต้น เราสามารถผลิตเงินมีสองกระเป๋า แล้วก็สามารถผลิตเงินวนเข้าซ้ำๆวนเข้าซ้ำๆ อ่า ก่อนที่จะพาไป เอ่อไปถอนเดี๋ยวพาเข้าไปดูต้นกล้วยว่าทำไมมันมาจากไหนกันอ่านี่ค่ะ คือนี่เลย นี่ค่ะ ตู่ตัดสินใจมีผลไม้เต็มเอ่อสวนเอ่อผลไม้ดิจิตอลเต็มต้น เต็มสวน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีต้นกล้วยไว้ผลิตเงินวนเข้าซ้ำๆวนเข้าซ้ำๆแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ต้นแรก นี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เป็นต้นที่ห้าแล้วบอกเลยว่าเป็นต้นที่ห้าแล้วจากการที่ลงทุนไว้ที่สามร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ลงทุนไว้สามร้อยได้กำไรเก้าร้อยนี่ค่ะ ต้นนี้ได้กำไรเก้าร้อยแต่ว่าสามร้อยหักขึ้นต้นใหม่ หักขึ้นต้นใหม่ แล้วเราก็ได้ที่หกร้อยเข้า ซี วี แอล Voucher ของเรานี่ค่ะ เอามาใช้กินใช้จ่าย อันนี้ไหวไหมคะ รับไหวไหมคะ คือต้นละหกร้อย หกร้อย หกร้อย หกร้อยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ โอ เอ็ม จี โอ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้สระสะสวย เออ แต่วันนี้ตู่ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวไง ตู่มีส้มที่ขายได้เป็นต้นที่สองแล้วเนี่ยค่ะ เป็นต้นที่สอง เป็นแอปเปิลต้นที่สองแล้วด้วย แล้วไม่พอตอนนี้ก็เป็น เอ่อ ที่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นต้นแรกที่ใกล้จะหมดต้นแล้ว มันนามันโหนก เออ ลูกละสามพัน เห็นไหมคะ เนี่ย เราได้กำไรลูกละสามพัน สุดยอดแล้ว ไปค่ะ เราจะไปแปลง อ่า เราจะไปถอนเงินพ็อกเก็ตกันดีกว่า ตอนนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าตู่ได้เงินมาจากไหน ปั๊มเงินยังไง วิธี อ่า วิธีการวิธีทำมีสอนอยู่ทุกวันค่ะ ตอนนี้ทำไมถึงต้องรีบ เอ่อ เพราะว่าตอนนี้จะมีผู้นำออกมาไลฟ์สดแบ่งปันให้กับทุกคนว่า เออ ปลูกกล้วยยังไง ต่อยอดธุรกิจ เอาเงินปั๊มยังไง แล้วก็ปลูกยังไง อันนี้มีผู้นำเขากำลังออกมาอยู่ทำงานง่ายๆ เราไม่ต้องได้ไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ได้พูดเองเลย มี มีผู้นำเขาออกมาพูดให้ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนถอนเงินก่อน แล้วก็ โอ้ sorry สักครู่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนถอนเงินกันเลยค่ะ ง่ายๆ สบายๆ นี่คือถอน Pocket ถอน Pocket นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ถอน Pocket นี่เราก็ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเรียบร้อยใส่ธนาคารเราบาบา วันนี้เราจะถอนเงินที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้าบาท ทำไมถึงต้องบอก หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาท เห็นไหมคะ มันจะมีค่าธรรมเนียม สิบห้า บาท ที่เราจะต้องเสียให้ทุกๆครั้ง เหมือนครูเล็กอะค่ะ ครูเล็กถอน สี่แสน ก็เสียค่าบริการ สิบห้า บาท แล้วเราก็จะเหลือยอด หนึ่งพันแปดร้อย บาทเข้าบัญชีเรา อันนี้เราโอเค เรายืนยันเลยค่ะ ยืนยันค่ะ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ทำการ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะคะ เราถึงจะ แต่บอกได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เช้า เจ็ดโมงเช้าก็เข้าแล้วค่ะ เงินเข้าเร็วมาก เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ เราถอนออกไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า บาท เรียบร้อย แล้วก็เงินจะเข้าธนาคาร หนึ่งถึงสอง วันทำการ แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าก็น่าจะเข้าเรียบร้อย คือเอาเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ไปกินไปใช้ทันกินทันใช้ทันลูกขอไหมคะ เออ อันนี้ตัวออกมาแบ่งปัน มันมีวิธี เนี่ยค่ะ มันมีวิธี การและวิธีทำง่ายๆ ตอนนี้ต้องลงไลฟ์แล้ว เสียงค่อยๆเบาๆ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ลูกนอน สอง ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวทุกคนต้องกลับ กลับ กลับ กลับมาเจอหน้ากันแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า นี่ค่ะ ร้อนด้วยไม่ได้เปิดแอร์ คือ อยู่ที่ศิวิไล เรา คือตู่ตู่เจองาน งานออนไลน์มาหลายตัวหรือว่างานมา มาทุกๆงานแล้วก็ไม่มีระบบการสอนงานที่สามารถทำให้เราส่งต่อคนของเราได้ ทำให้เราส่งต่อคนอื่นที่เขาตัดสินใจเข้ามาเรียนรู้กับเราได้ แต่ที่นี่มีระบบสอนงานแบบง่ายๆสบายๆ คุณใครที่สนใจสามารถจิ้มลิงก์สมัคร แล้วก็ อ่า มา มาทักเข้ามา หาบอตุดอกบอตุเป็นคนที่จะสามารถแนะนำแบ่งปัน อันนี้สำหรับคนที่เชื่อหรือว่าคนที่ชอบจริต คนอื่น คุณก็สามารถไปทักจิ้มลิงก์กับคนอื่นได้ ง่ายๆ สบายๆ แต่ส่วนคนที่ เห็นแล้วเลือกแล้วว่า เออ โอเค บอสตู่ เออ แนะนำแบ่งปันหน่อย เหมือนคนที่บ้านเขาก็มองตัวอยู่เป็นเดือนแล้วเขาก็สมัครมา แล้วก็แบ่งปันกัน สอนให้เขาปลูกกล้วยยังไง ส่งต่อยังไง เขาก็มีรายได้กันทุกคน อันนี้ บุญนี้ไม่มีใครบังคับสร้าง คือตู่ที่เราที่เราแบ่งปันชวนเขาช่วยเขาค่ะ ชวนเขาเท่ากับช่วยเขาให้เขามีเครื่องปั๊มเงินเหมือนเราที่เราทำได้ยังไงก็ตู่ก็แบ่งปัน ตู่ทำได้ยังไงตู่ก็แบ่งปันคนที่เดินตามมากับตู่แบบนั้นเหมือนกันง่ายๆสบายๆตอนนี้ต้องลงไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแชร์แปะลิงก์ผู้นำ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไป คลิปนี้มาแบ่งปันวิธีการถอนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไงง่ายๆสบายๆ เดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนนี้ไปแล้วลงไลฟ์แล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามา รับชมรับฟังกันตอนนี้ คือเดี๋ยวลูกสาวจะตื่นก่อน เดี๋ยวเราจะไลฟ์ไม่จบสวยๆ คือ ลูกสาวนอนค่ะ ลูกสาวนอน ค่ะ เดี๋ยวจะมาเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาแบ่งปันวิธีอะไรยังไง เดี๋ยวจะมาติดตามกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ ไปแล้ว